สวัสดีค่ะ วันนี้ร้านโกโก้ลาวาอะป่าวนะคะ มาไหว้ศาลหลักเมืองประจวบคีรีขันธ์กันค่ะ เนื่องจากวันตรุษจีนนะคะ เราจะมาไหว้ศาลหลักเมือง เพื่อเป็นสิริมงคลให้แก่ร้านแล้วก็ครอบครัวของเรากันค่ะ วันนี้เป็นโอกาสดีนะคะ ร้านเราปิดพอดีเราก็ถือโอกาสนี้มาไหว้ศาลหลักเมืองต้อนรับตรุษจีนให้กับครอบครัวเราแล้วก็ร้านของเรากันด้วยนะคะ หลังจากที่เราได้รับดอกไม้ธูปเทียนแล้วก็น้ำมันแล้วนะคะ เราก็จะเดินขึ้นไปไหว้ศาลหลักเมืองกันเลยค่ะ วันนี้นะคะคนไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะคะ อากาศก็จะร้อนแต่ว่าร้อนไม่มากนะคะ มีลมพัดเย็นสบายด้วยค่ะ มาค่ะ เราถอดรองเท้ากันไว้ข้างล่างนะคะ แล้วเราก็จะขึ้นไปปิดทองข้างบนกันเลยค่ะ นี่นะคะพ่อค้าแล้วก็ลูกชายก็กำลังปิดทองกันอยู่แล้วนะคะ หลังจากที่เราปิดทองด้านในเสร็จแล้วนะคะ เราก็ลงมาข้างล่างเพื่อมาตีระฆังก่อนกลับบ้านกันด้วยนะคะ ขอให้ทุกคนเฮงๆรวยๆต้อนรับตรุษจีนเช่นกันค่ะ แล้วก็เจอกันใหม่วันจันทร์เลยจ้า